วันนี้ปันนาปันโณและเดอะแก๊งของเขานะคะปันนาปันโณเขาพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองหิมะพัทยานะคะโอ้อยู่ในแก้วน้ำแข็งด้วย เลือกได้เลยนะคะน้ำแดงน้ำเขียวตอนนี้น้องปันนาก็จะกินน้ำแดงนะคะซึ่งอยู่ในแก้วที่เป็นน้ำแข็งหมดเลย เดี๋ยวจะมีการแข่งขันลงสไลเดอร์น้ำแข็งกันนะคะโอ้โหลื่นเลยปันโนได้ลูกบอลกลมๆเลยนะคะลูกบอลหิมะแม่ก็ไปดูซิในนี้มีอะไร
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
นี้ก็ มารอรับเสื้อหนาวนะคะอันนี้ของตัวน้อยคนนี้เหรอคะ อ่า ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองใส่กันนะคะ โอ้โหไหนดูซิดูซิหล่อหรือยัง โอ้โห นาโนคิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ปันนาปันโณและเดอะแก๊งของเขานะคะปันนาปันโณเขาพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองหิมะพัทยานะคะเดี๋ยวเข้าไปด้านในเรามาดูกันดีกว่าว่าจะหนาวขนาดไหนที่อุณหภูมิลบสิบห้าองศาดูสิเด็กๆจะหนาวแล้วก็สนุกกันขนาดไหนนะคะไปชมกันค่ะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะมีช้างสวัสดีก่อนเลยเจอช้างสวัสดีก่อนเลยนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงเป็นรถตุ๊กตุ๊กอุ้ยน่านั่งเลยคันใหญ่เลยนะคะ โอ้โห เย็นเจี๊ยบไม่กล้านั่งเลยตุ๊กตุ๊กคันนี้ ตรงนี้จะมีมินิบาร์นะคะเป็น soft drink มีเครื่องดื่มให้เด็กๆนะคะก็จะมีน้ำเขียวน้ำแดงแล้วก็โค้กแล้วก็จะใส่ลงไปในแก้วน้ำแข็งนี้นะคะดูสินี่ นะคะจากที่น้ำไม่เย็นใส่ปุ๊บก็จะเย็นเจี๊ยบทันทีเลยละค่ะ ตรงนี้นะคะตั๋วหนึ่งใบก็จะแลกเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้วนะคะโอ้อยู่ในแก้วน้ำแข็งด้วย เลือกได้เลยนะคะน้ำแดงน้ำเขียวเดี๋ยวน้องปันโณเอาน้ำเขียวนะคะ อ่าหยิบหลอดมานะคะ The Gangster ทั้งหลาย ตอนนี้น้องปันนาก็จะกินน้ำแดงนะคะ ซึ่งอยู่ในแก้วที่เป็นน้ำแข็งหมดเลย น้ำแดงจากที่ไม่เย็นนะคะ ตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลย นี่แก้วเป็นน้ำแข็งอ่ะ เท่จังเลย จะจับแก้วก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เย็นมาก เดี๋ยวจะมีการแข่งขันลงสไลเดอร์น้ำแข็งกันนะคะ นำไปแล้วโดยเอเทน แล้วก็พี่เอวาอยู่ด้านนี้นะคะแข็งเอเทนลงมาก่อนเลยนะคะ สองคนไปแล้ว อ้าวปันนาไป โอ้โหลื่นเลย แม่ก็ไปดูจี้ในนี้มีอะไร ไม่หนาวแล้วค่ะในนี้ มาหลบหนาว เฮ้ยช่วยหน่อยสบายหน่อย ไปเอาไปลุยกันต่อค่ะ ตอนนี้ปันนากลายเป็นแมวน้ำแล้วค่ะ นอนอยู่บนโขดหินที่เต็มไปด้วยหิมะ นี่แน่ โนโยนหิมะเหรอครับ โยนหิมะ snowman นายเรามาปั้น snowman กันดีกว่านะ นู่นพี่ปันนาแล้ว ตากหิมะแล้วปั้นเป็นกลมๆเหรอคะไหนดูซิกลมหรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่ ครับอ่ะเดี๋ยวทำใหม่อ่ะทำใหม่อีกหนึ่งกลมนะเดี๋ยวมันจะกลมเลยนะเดี๋ยวแม่จ๋าทำ snowman ให้นะคะอึ๊บอุ้ย อัดเลยนะปันโนได้ลูกบอลกลมๆเลยนะคะลูกบอลหิมะ ไม่แตกสวยด้วย นี่ก็เป็น snowman ได้เลยนะ อ้าว เอเทนขึ้นไปค่ะ อ่าปันนาตามไปเลยค่ะ อ้าวแบกไป กินพิซซ่าไปเยอะแล้วนะคะ ออกกำลังถือขึ้นไปเลย
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl.
วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ แล้วก็หนาวไหมล่ะคะ หนาวมากเลยนะคะ ในห้องน้ำแข็ง อุณหภูมิลบสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ ส่วนในห้องหิมะลบสิบองศาเซลเซียสหนาวสุดๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปกับเครื่องดื่มเย็นๆกันก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ นาโนคิดสวัสดีค่ะ